สวัสดีจ้าเพื่อนๆอันนี้ไม่แล้วจ้า แกงหน่อไม้นะจ้า แกงหน่อไม้ก็มาจะแกงแกงเปิ้ลนะจ้าเพื่อนๆก็ได้หน่อไม้มาหน่อนึงจ้า เป็นหน่อหน่อไม้หน่อสดนะจ้าเพื่อนๆก็เลยเอามาฝานเองจ้า ฝานเองต้มน้ำนึงจ้า ก็หายหืนแล้วจ้ะ ก็จะมาแกงใส่เห็ดนะจ้ะ ได้เห็ดฟางมาถุงหนึ่ง แล้วก็จะใส่ผัก ชะอมหน่อยหนึง ตอนนี้น้ำยานางก็เดือดแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาใส่ พริกกันจ้ะ น้ำ น้ำเขียว อ้าว ใส่พริกจ้ะจะเป็นพริกพริกดิบแดงนะจ้ะโคกะ หอมหัวหอม หอมแดงกะไอ้กระเทียมนะจ้ะเพื่อนๆร้านฉันก็แย่งๆแกะ ก็ตามใจใส่มากใส่น้อยนะจ้ะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะจ้ะเพื่อน ก็จะประมาณนี้จ้ะ อันนี้จะเป็นพริกอ่าแห้งตำจ้ะเป็นพริกแกงจ้ะ สักหน่อยหนึ่ง ก็จะไม่แกงหมดตกจ้ะเพื่อนๆจะแกงจะครึ่งนึงเพราะว่าเดี๋ยวกินคนเดียวจ้ะเดี๋ยวจะไม่หมด ครึ่งนึงก็จะเอาไว้ จะทำห่อหมกนะจ๊ะ แล้วใส่ลงไปแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวใส่เห็ด ใส่เห็ดใส่เอชะอมก็จะได้หลายอยู่ หลานฉันก็ เริ่มอีกละ นี่จ้ะ
Please, have a seat.
นี่เดี๋ยว ครึ่งนึงประมาณนี้เดี๋ยวจะใส่กระปุกไว้ห่อหมก จะทำห่อหมก เวลาหลังนะจ๊ะเพื่อนเพราะว่าแกงหมดเดี๋ยวมันจะไม่
I like it.
กินไม่หมดจ้ะ
The city is full of business.
ตะไคร้หัวข่า
I'm not one of them. I don't like blindly.
ใบมะกรูดฉีกลงไปเลยจ้ะ
Chamber of Commerce is all about.
เองก็จะปรุงไปเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆพอดีไม่มีข้าวสารตำข้าวเบื่อเนาะจ้ะเพื่อนๆก็เลย จะมาเถอะมันไม่เข้มข้นจัง
I will stop the car in the lobby.
พวกเขาซื้อแบบ เป็นถุงนกจ้ะ
You want to avoid the attention of all
เขาหุงเร็วเขาสวย
How do you think your business?
ก็เลยไม่ได้ซื้อข้าวสารมาไว้
No doubt.
เมื่อหลายวันละ
I know who you are. Now I know who I am.
As I told you.
I know, I know. You know shit. I really do.
กากหมู แกงใส่กากหมูเนาะจ้ะ
You have any
เดี๋ยวจะใส่กากหมูลงไปก่อนเนาะจ้ะเพื่อนมันจะได้ ได้อ่อนไปเนาะจ้ะไปแรงปรุงเครื่องปรุงอะไรเสร็จ พอดีกากหมูได้พอดี โอป้าโอป้าคอ ขอโทษหลายๆเจ้าเพื่อนๆหลานฉันยองแยงยองแยง แมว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 หลานฉัน แมวแมว อืมอืมอืม
I'm happy to pay for the journalism I
อื ม แมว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 
It's disappointing. I said you're not really uh, capturing the spirit
หาของรอให้เล่น
of our minority business consortium.
Keep the
กากหมูเจ้าเนี่ยอร่อยนะเพื่อนๆ
This ain't an Alucard situation. The driver is part of the
You know who he is, don't you? And you know it's not just anything you have to answer to.
ใส่เห็ดเลยจ้ะ
When he turns up, that's how I give a shit.
ใส่เห็ดฟาง
I'm guessing you realize
นี่เดี๋ยวใส่ไปใส่มากับเต็มหม้ออีก ว้าย เดี๋ยวปรุงเครื่องไปเลยเนาะจ้ะเพื่อน น้ำปลาจ้ะ มืดพอดี พอ เดี๋ยวใส่แค่นี้ เดี๋ยวได้ซื้อมาใหม่ ผงนัว
Get out of here!
You gotta kill someone.
สะอม
You kill me. She's a civilian. She's got nothing to do with this. Hey, Macho. I don't mean that loud.
มันไม่มีข้าวเบื่อใส่เนาะจ้ะเพื่อนมันก็เลย
Appreciate the country guy.
ไม่ไม่ออกเหนียวเนาะจ้ะ
I hope you're he's dead. As it as effective as
ก็ทำกินเองเนาะจ้ะเพื่อน
Someone gonna answer that? I'm a dick. Look at
อืมชิมก่อนจ้ะเพราะว่าตอนที่ว่าต้มหน่อไม้ใส่เกลือมันจะเค็มก็เลยชิมก่อนจ้ะยังจะใส่รสดี
They're
You're fine.
เดี๋ยวมันจะเค็ม
Something happened to them.
รสดีจักช้อน
No, she
อืม
Okay.
หอมหอม
These guys lost their fucking nuclear solution.
Yeah, they were losing something.
หอมแล้วแล้วกากหมูจะใส่หมดนี่เลยจ้ะ
As well.
ไว้พยายกินเฮ้ย
They're gonna be back. Not for the next
Of course, you mentioned the discount on the next issue.
It was referring to
นี่เด่นกันนี่ดิเพื่อนดิ
I don't apologize for my tactics.
เงี้ยวเงี้ยวลูกหลานฉัน
It's the most important thing. I'm sure you
พักแมงละ
I do.
กำสิบบาทกับกำใหญ่ใหญ่
You two might not, you know? You don't make a lot of money together.
เราเด็ดใบนั่งหลักก่อนเด้อเพื่อนดูมันเดือดไปก่อนนะจ๊ะอืมหอมใบนั่งหลัก
It was like fashion. He painted it when he got killed.
If he's dead, why did he
He got paid. It's like a bullet in the chamber. You can never take it back. Well, we need to help. Yeah, I think he's taking shooter.
Commander so Wilai
Slope
ใส่แค่ครึ่งกำก็พอจ้ะเดี๋ยวครึ่งกำ ไว้หัวมก จะได้ไม่ต้องซื้อเนาะจ้ะ หอมอร่อยเลยจ้ะเพื่อน ว้าย โอ้ยนอ
What, girl?
Lost
Well, lady after my own heart. Good day.
อืมอร่อยเลยจ้าเพื่อน
Get no easy things I got better off done.
จ้าแกงหน่อไม้ก็เจ็ดเท่านี้เนาะจ้าแกงบุบบับบุบบับแป๊บเดียว เพราะว่าของอะไรมันก็มีอยู่แล้วเตรียมไว้เนาะจ้าเพื่อนก็แกงไม่ยากเนาะจ้าเพื่อน น่าอร่อยเลยจ้า แกงหน่อไม้ใส่กากหมูเนาะจ้าแต่เพียงแต่ว่าน้ำมันไม่เหนียวเนาะเพราะว่ามันไม่มีไม่มีไอ้แป้งไม่มีข้าวเบียร์ใส่เนาะจ้า ก็แบบนี้แหละก็อร่อยคือกันเนาะจ้าแกงแบบบ้านๆเองเนาะจ้าเพื่อน
Just how my mom raised me.
ก็ฝากเพื่อนๆที่เขามา ติดตามนะจ้า อ่าขอขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาติดตามเขามารับชมเป็นกำลังใจเนาะจ้า
Not Copenhagen.
ก็จะอยู่กันไปเรื่อยๆเนาะจ้าเพื่อนๆก็หลายวันเราไม่ได้ลงคลิป ก็ไม่รู้จ้า ทำอะไรเนาะจ้า โอป้า ซี เรียกตามันมาเอาจะ ไป
She uh, she's gonna ask
อาจ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ามีอะไรก็จะถ่ายลงไปเรื่อยๆเนาะจ้าเพื่อนๆเอ้ย ก็ฝากไว้เท่านี้นะจ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า
We make it quick.
บ๊ายบาย